แจ้งข่าวดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆคนนะคะ ล่าสุดหน่วยงานทางภาครัฐ ได้มีการสนับสนุนให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะ ในส่วนของการช่วยเหลือรายละ 4,000 บาทเลย และที่สำคัญค่ะ จ่ายเป็นเงินสดด้วย แต่ต้องมีเงื่อนไขหลักเกณฑ์ในการเข้าร่วมสิทธิ์ แล้วก็ลงทะเบียนรับสิทธิ์ เป็นคุณผู้ชมในกลุ่มไหน วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารทั่วประเทศเลยค่ะ ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 เม.ย.2567 เลย วันนี้มีข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ ทราบกันหรือไม่คะ ใครที่เคยใช้บริการ หรือว่าใครที่ใช้บริการในส่วนของสทค. สทค. นี่ก็คือโรงรับจำนำของภาครัฐนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ได้มีการประกาศรับสมัครผู้ที่สนใจนะคะ เข้าคัดเลือกเพื่อรับทุนการศึกษาของบุตรหลาน ผู้ที่ใช้บริการสทค. หรือว่าโรงรับจำนำของทางภาครัฐทั่วประเทศเลย ที่ท่านศึกษาอยู่ในระดับชั้น ม.ต้น ม.ปลาย และก็ ปวช. เป็นการสนับสนุนทุนละ 4,000 บาท ใครที่สนใจนะคะ ลงทะเบียนกรอกเอกสารนะคะ ผ่านทางสทค. หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์ของโรงรับจำนำได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 10 เม.ย. 2567 ค่ะ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มนะคะ ผ่านทางสทค. โรงรับจำนำเป็นเพจนะคะคุณผู้ชมได้เลยถ้าหากสนใจ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรไปได้ในส่วนของสทค. สาขาใกล้บ้านท่าน โรงรับจำนำของทางภาครัฐเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม แล้วก็สอบถามไปที่ 022817500 ต่อ 124 ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ในการช่วยเหลือครั้งนี้ใครที่สนใจคุณพ่อคุณแม่บอกลูกบอกหลานนะคะ สามารถลงทะเบียนเข้ารับทุนในการคัดเลือกได้ ต้องเป็นบุตรของผู้ใช้บริการทางสทค. ในส่วนของโรงรับจำนำที่ศึกษาอยู่ในระดับชั้น ม.ต้น ม.ปลาย และก็ ปวช. การสนับสนุนครั้งนี้หากผ่านการคัดเลือก ก็จะได้รับทุนละ 4,000 บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ผ่านทางสทค. โรงรับจำนำของทางภาครัฐทั่วประเทศเลย แต่ต้องเป็นบุตรหลานของผู้ใช้บริการสทค. โรงรับจำนำเท่านั้นนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ